ไปที่คุณสุพันธ์
ไปกันที่คุณสุพันธุ์ มงคลสุธีนะคะ ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจะช่วยเหลืออุ้มกิจการโรงแรมอย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุพันธ์นะ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับครับสวัสดีครับ
ครับสถาน สถานการณ์ต่างชาติจะช้อปปิ้งซื้อโรงแรมของประเทศไทยมันระบาดไปทั้งประเทศแล้วใช่ไหมครับขนาดนี้มันแรงขนาดไหนครับขนาดนี้ครับ
คือต้องยอมรับว่าธุรกิจโรงแรมตอนนี้น่าเป็นห่วงมากโดยเฉพาะโรงแรมขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยสายป่านสั้นเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้เองเขาไม่มีรายได้เลยนะครับส่วนใหญ่ก็ต้องปิดกิจการชั่วคราวลงนะ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับเพื่อจะรอให้โควิดมันหายนะครับ
อืม
ครับ
ก็บางคนเนี่ยบางรายเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือแคชโฟลว์เขาก็ไม่ไหว
ครับ
ค่ะ
นะครับก็ยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่เยอะนะครับ
ครับ
ก็ก็ค่อนข้างอึดอัดแล้วก็มองว่าทิศทางของโรงแรมนี่มันไม่สดใสเหมือนเมื่อก่อนนะครับถึงแม้จะโควิดผ่านก็ต้องใช้เวลาอีกเป็นปีนะครับ
ครับ ครับ
ก็อาจจะมีบางคนก็ก็เบื่อบางคนก็ไม่ไม่ไหวก็อยากจะขายโรงแรมออกมานะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่
ครับ ครับ
ที่เห็นกันอยู่ตอนนี้เยอะเลยครับ
มันก็เป็นวิถีธุรกิจนะทีนี้ทีนี้สถานการณ์เร่ขายธุรกิจโรงแรมนะมันกระจายไปทั้งประเทศแล้วใช่ไหมครับขนาดเนี้ย
เอ่อต้องยอมรับว่ามันมีธุรกิจขนาดใหญ่โรงแรมขนาดใหญ่ซึ่งส่วนใหญ่ก็เข้าไปอยู่ในเชนของของโรงแรมขนาดใหญ่ซึ่งก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่าดำเนินการทั้งหลายต้องแบ่งโปรฟิตกัน
ครับ ครับ ครับ
พวกนั้นเนี่ยเขาก็ต้องดูก็ก็ก็ยังก็ลำบากเหมือนกันนะครับ
อืมอืม
และอีกพวกที่ไม่อยู่ในเชนก็ยิ่งลำบากใหญ่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเองก็ก็คงจะต้องต้องหาวิธีการวิธีใดวิธีหนึ่งในการคัดคอสของเขาครับ
ครับ ครับครับทีนี้ทีนี้ ปัญหาเฉพาะหน้าตรงนี้นั้นเห็นสภาอุตสาหกรรมเสนอรัฐบาลให้ตั้งกองทุนที่เรียกว่า Equity Fund นะครับเข้าไปซื้อเข้าไปซื้อเข้าไปซื้อหุ้นของโรงแรมเอาไว้ก่อน
ครับครับ
ก็เอาหุ้นของโรงแรมมาพักไว้ที่กองทุนนี้ไว้ก่อนตีกันต่างชาติ
ครับคือแล้ว
ต่างชาติจะมาซื้อ
เขาช็อปไปหมดว่ากันอย่างนั้นเถอะ
อืม
คือมันต้องมีประกอบด้วยกองทุนนี้เนี่ยนะครับที่เรามองว่ามันควรจะมีการตั้งกองทุนเพื่อมาช่วยโรงแรมลักษณะนี้แต่กองทุนนี้เนี่ยจะเป็นกองทุนที่เข้าไป
ครับ
ร่วมทุนนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีทีมการบริหารการจัดการเข้าไปช่วยด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็เปิดให้หลังจากที่ฟื้นฟูได้เพราะว่าผมยังเชื่อมั่นว่าการท่องเที่ยวประเทศไทยจะฟื้นฟูในสองสามปีข้างหน้ากลับมาเหมือนเดิมมันเหมือนสึนามินะฮะเพราะว่าสถานที่เรายังน่าท่องเที่ยวอยู่
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ยิ่งถ้าช่วงนี้เราจัดระเบียบใช้โอกาสนี้จัดระเบียบการท่องเที่ยวเราให้ดีนะเราจะยิ่งประโยชน์มากเลย
ครับ ครับ
งั้น โรงแรมสถานที่ดีๆทำเลดีๆผมว่า ถ้า ถ้าเราเข้าไปช่วยเหลือเขาเนี่ยเขาต้องกลับมาฟื้นดังนั้นกองทุนนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อจะเข้าไปร่วมทุนเขาเพื่อไปพัฒนาเขา
ครับ ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเอ่อเขายังบริหารอยู่ช่วยบริหารอยู่หลังจากนั้นห้าปีครบห้าปีเขามีสิทธิ์ซื้อกลับ
ครับ
นะครับ
อืม
เพื่อจะกองทุนนี้ก็จะ exit ออกไปก็ถือว่าเป็นการเรื่องของฟัน
ครับ ครับ
ฟันฟันเข้าไปช่วยเท่านั้นเองเรื่องของการเงินที่เข้าไปช่วยเหลือนะ
ครับ
อืม
ครับอันนั้น
ครับ
ช่วยช่วงเกิดปัญหาอืม
ก็จะเป็นประโยชน์ครับ
ครับครับ ขนาดของกองทุนที่จะเข้าไปค้ำธุรกิจโรงแรมตรงนี้นั้นนะครับจากการศึกษาพบว่ามันต้องใหญ่โตมโหฬารสักขนาดไหนที่ดีไซน์กันเอาไว้นะครับ
ค่ะ ที่จะได้ดูแลได้
คือดีไซน์ที่ จริงๆแล้วเรามีการคุยกับฟันบางเจ้านะครับเขาบอกว่าแรกๆก็ไม่ได้เยอะขอสักประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านนะครับแต่เขาอยากให้มีส่วนร่วมของคือคือแบงก์ รัฐหรืออะไรเข้าไปร่วมหน่อยสักยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็สามารถที่จะใช้ asset ของแต่ละ แต่ละพื้นที่เนี่ยเข้าไปหาเอ่อ finance support อีกเพราะถ้าเหมือนกองทุนเข้าไปร่วมไปช่วยแล้วเอานักนะคือเรามีคือที่เราทำเพราะว่ามันมีกลุ่มหนึ่งที่เขาเป็นนักบริหารมืออาชีพของการฟื้นฟูโรงแรมเขาสามารถจะเข้าไป
ครับ
หาเงินแล้วก็ฟื้นฟูตรงนี้นะครับแล้วก็บริหารตรงนี้หลังจากนั้น จากประสบการณ์เขาเนี่ยเขาสามารถที่จะ ให้เราก็เปิดคือคอนแทคเนี่ยจะเปิดโอกาสให้เจ้าของโรงแรมนี้ซื้อกลับคืนได้ ไม่งั้นเนี่ยโรงแรมก็จะโดนซื้อโดนขายไปแล้วก็อย่างที่
ครับ ครับ ครับ
เมื่อกี้คุณดนัยพูดจีนมาช็อปช็อปเสร็จแล้วก็ทุกอย่างก็ใช้
ครับ
supply chain ของจีนหมดกลายเป็นว่าคนงานเทสก็ไปใช้ของจีนทุกอย่างอุปกรณ์เครื่องใช้ใช้ของจีนหมดก็
ครับ ครับ
ก็เราก็ไม่ได้ประโยชน์เลยยิ่งเสียหายใหญ่
ใช่ใช่ใช่สรุปก็คืออย่างแรกควรจะมีการระดมทุนสัก
นะครับ
สองพันห้าร้อย ล้านตั้งกองทุน Equity Fund เพื่อเข้าไปร่วมถือหุ้นร่วมทุนในธุรกิจโรงแรมที่มันมีปัญหา
ครับ ครับ
ขณะเดียวกันเขาเสนอว่าอยากให้มีแบงก์ของรัฐเข้าไปร่วมถือหุ้นด้วยอีกส่วนหนึ่งประมาณสัก ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะ
ครับครับแต่สำคัญก็คือว่าตรงนี้เนี่ยเราอยากให้เพื่อให้ลงไปช่วยเหลือจริงๆเนี่ย
ก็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  ฮะ
เราก็อยากให้เจาะว่าโรงแรมที่ sizing ไม่เกินสองร้อยห้อง
ไม่เกินสองร้อยห้อง
นะครับคือช่วยโรงแรม เอส เอ็ม อี นะครับเพราะโรงแรม
อ๋อฮะ
chain ใหญ่ๆนี่ส่วนใหญ่จะมีนักลงทุนรายใหญ่
ครับ
นะครับเขาเสียหายจริงแต่ว่าผมว่าเขายังอยู่รอดได้
ครับ
นะครับถ้ารัฐ กลับพอกลับมาปุ๊บเขาเขาจะรันได้เร็วแต่พวกกลางๆเนี่ยการที่เขาปล่อยให้เขาขายบริษัทไปเนี่ยให้เขายังยังยันอยู่เนี่ยเราก็มองว่าตรงนี้เรากำหนดควรจะเป็นไม่เกินสองร้อยห้องโรงแรมเหล่านี้ต้องเป็นของคนไทย
ครับ ฮะ ครับ
นะครับไม่ใช่ของต่างชาติที่มาลงทุนในเมืองไทยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไม่อยากได้ในกองทุนนี้ที่ผมมองนะครับครับ
อืม ครับ ครับ ครับครับแต่ขณะนี้เท่าที่ทราบโรงแรมขนาดกลางๆแล้วก็ค่อนข้างใหญ่ปัญหาก็วิกฤตเหมือนกันนะครับเราจะไม่ขยายความช่วยเหลือไปถึงกลุ่มนั้นสักนิดเลยครับ กลางใหญ่
คือถ้าถ้าโรงแรมค่อนข้างใหญ่เนี่ยปัญหาคือเงินเนี่ยมันต้องใช้เยอะ
ฮะ โอ
พอควร้นะครับและการการเข้าไปลงทุนเนี่ยเขามี chain อยู่แล้วส่วนใหญ่โรงแรมค่อนข้างใหญ่เขามี
อื
อ๋อมี
มี chain อยู่
ม
เชนใช่
แล้ว มันมันต้องไปตามนโยบายการพัฒนาของ
อืม
chain
อืมอืม
นะครับ ซึ่ง chain เขาเวลาถ้าเกิดขึ้นมาเขาก็สามารถดึงดึงลูกค้ามาได้แต่โรงแรมขนาดกลางเนี่ยเขามีการพัฒการเหมือนแบบ
ครับ ครับ ครับ
family business นะครับ
ครับ
อืม
เขาใช้อาศัยว่าเขามีที่ดินถูกมีที่ดินสวยแล้วก็มาสร้างโรงแรมเองนะ
อืม ค่ะ
อืม
ครับแล้วก็ไปกู้แบงก์มาอะไรเงี้ย
อืม
ไอ้พวกเนี้ยเขาจะเยอะจะอยู่ลำบากเพราะเขาไม่มีลูกค้าที่ชัดเจนไม่มีระบบบริหารการจัดการที่ชัดเจนแต่
อืม ครับ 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 ครับ
สิ่งที่เราเข้าไปคือเอาพวกนี้เข้าไปด้วยครับ
ครับครับ ตามที่เขาดีไซน์กันเอาไว้กองทุน Equity Fund เขาดีไซน์ให้เข้าไปร่วมถือหุ้นในธุรกิจโรงแรมสักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะสัดส่วนที่เขาดีไซน์ไว้
ก็ก็คงจะเป็นลักษณะส่วนใหญ่นะผมเรียนตรงเข้าไปถือหุ้นใหญ่ไม่งั้นเขาจะจัดการไม่ได้แต่มี option ในการซื้อคืน
โอเคถือหุ้นใหญ่
อ๋อถือหุ้นใหญ่ฮะ
นะครับ
กองทุนก็ไปถือหุ้นใหญ่
เออถ้าไม่ไปถือหุ้นเล็กกองทุนเขาก็ไม่อยากไปเพราะว่ากลัวว่า
มันทำอะไรไม่ได้
อ๋อจะได้บริหารจัดการได้เต็มที่อืม
เข้าไปบริหารจัดการไม่ได้
ดังนั้นดังนั้นจะเข้าไปร่วมถือหุ้นเป็นสองส่วนด้วยกันส่วนของกองทุนก็น่าจะหุ้นใหญ่เพื่อให้มีอำนาจในการบริหารจัดการ ส่วนที่สองเข้าไปถือหุ้นในนามของแบงก์รัฐสักยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นถูกไหมฮะ
ในกองทุนครับในกองทุน
ใน
อ๋อ
นะครับ
กอ๋ออ๋อ
ในกองทุนอ๋อมัน
ไม่ได้
ให้แบงก์รัฐให้แบงก์รัฐนี่อยู่ในพอร์ตของของกองทุน
รวมอยู่ในกองทุน รวมอยู่ในกองทุน ใช่ไหมคะรวมอยู่ในกองทุนอยู่แล้วสัดส่วนตรง
ครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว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 
นี้อยู่แล้วแล้วก็ไปหุ้นใหญ่ก็ก้อนเดียว อืม
ครับ
อ๋อรวมกันอยู่ตรงนี้
แบงก์รัฐไม่ได้เข้าไปถึงโรงแรมครับไม่ไม่ไม่ถนัดนะครับ
อ๋อครับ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  ทีนี้ทีนี้ที่ที่บอกว่ากองทุนควรถือหุ้นใหญ่นะฮะใหญ่สักเกินห้าสิบใช่ไหมฮะหรือไงฮะ
อืม
เกินห้าสิบครับ
อืม
มากกว่าห้าสิบเลยนะฮะ
เกินห้าสิบแล้วเราก็อยากให้เขาเนี่ยถือได้ถึงยี่สิบห้าเพื่อให้เขาวีโต้ได้
แล้วก็บริหารร่วมกับเจ้าของเดิม อืม
อ๋อหมายถึงเจ้าเก่าเดิม
ก็ให้เจ้าของเดิม
เจ้าของ
เดิม
มาถือ
เดิม
ถือสักยี่ห้าจะได้วีโต้ได้ยี่ห้ายี่หก
ได้ถึงยี่สิบห้า เขาจะได้วีโต้ได้ก็
เออเพื่อมีอะไรที่มันนั่นจริงๆ
อืม
โอ้ก็ก็
แล้วก็รอซื้อคืนในอนาคต
ก็แฟร์ๆกับเขาก็ก็ทำให้เจ้าของเดิมเขารู้สึกวางใจด้วยอะไรเงี้ย
ครับครับครับ
อ๋อประมาณนั้นนะฮะทีมมืออาชีพของเราจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับ ก็มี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 คุยกันอยู่นะครับมันมีมีมีหลายคนเข้ามาคุยแล้วก็สนใจในเรื่องนี้เราคุยเรื่องเรื่องเรื่องฟันเรื่องเรื่องมืออาชีพนะครับพวกนี้เขาเคยอยู่เชนบริษัทใหญ่หมด
ครับ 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 อ๋อ
อ๋อเคย
นะครับ
ครับครับครับ
อยู่เชนยักษ์ใหญ่ อืม
ข้อข้อเสนอนี้เสนอไปยังท่านนายกแล้วหรือยังครับ
คือได้เรียนในเสนอที่ประชุมวันนั้นที่กระทรวงอุตสาหกรรมท่านสมคิดอยู่นะครับแล้วก็มีท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรมอยู่วันนั้นก็มีพูดคุยกันนะครับเราเสนอเรื่องนี้เข้าไปท่านเองก็เห็นด้วยนะครับตอนนี้ผมก็จัดประชุมหนึ่งครั้งเพื่อเพื่อ จัดประชุมครั้งหนึ่งไปแล้วนะครับทางสภาอุตสาหกรรมเราก็ตั้งคุณชาติชายพานิชชีวะนะเป็นรองประธานดูแลเรื่องนี้โดยตรง
ครับ
ก็มีการประชุมผมก็เข้าด้วยก็พยายามที่จะดูว่าอะไรที่มันเป็นจุดอ่อนยังไงนะครับแล้วก็จะคงต้องหาผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าหมดนะครับเราเชิญทั้งคุณไพบูลย์สภาธุรกิจตลาดทุนเข้ามาให้ความเห็นเห็นด้วยเชิญทั้งตัวแทนจากอุตสาหกรรม
ค่ะ
สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเข้ามานะครับทุกคนมาดูว่า
ครับ ครับ
เอ้เวลาไปแล้วมันต้องไปให้รอดไม่งั้นไปแล้วมันมีปัญหาเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ไม่มีเรื่องของการต้องให้เป็นธรรมาภิบาลครับ
ครับ โอเคเอาละครับขอบคุณมากครับคุณสุพันธ์ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับคุณดนัยครับคุณอมรรัตน์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ